การโกหกด้วยความจําเป็นเป็นกรรมไหมเป็นนะดังนั้นเป็นหมดนายโยมเราจับก้อนเหล็กแดงเนี่ยบอกไม่ร้อนได้ไหมไม่ร้อนหรอกจับเลมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้โยมจับก้อนน้ําแข็งมันจะร้อนไดไม้มันต้องเย็นนะพระเจ้าบอกว่าผู้ใดมีกายกรรมคตวจีกรรมคตมโนกรรมคตอุป,ปบัติการเข้าถึงพบของเขาก็จะคดไปด้วยจะไปเกิดเป็นสัตว เดรัฉานประเภทงูตะขบาบแมลงป่องแมวหนูนกเขาที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาติกระเสือกกระสนน,ะนี่คือความเป็นสัพพัญญูของพระเจ้าที่เห็นหมดแจกแจงไว้ให้ดังนั้นเราต้องเลือกทํากันเองไงนะมันจําเป็นถึงขนาดที่เรายอมไปนรกเพราะสิ่งนั้นเหรอไม่คุ้มกันนะต้องหาวิธีหาวิธีหลีกเลี่ยงการพูดนะ หลีกเลี้ยวลดหย่อนผู้เจ้าให้ใช้ปัญญาก่อนนะให้ใช้ปัญญาหลีกเลี้ยวลดหย่อนได้เหมือนกับสัตตบุรุษเนี่ยคนดีจะไม่พูดความไม่ดีของคนอื่นถ้าไม่ถูกใครถามถ้าถูกใครถามก็จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียดให้รู้เถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตตบุรุษคนดีเห็นนะแต่ความไม่ดีของตนเองเนี่ยไม่ถูกใครถามก็เปิดเผย ถ้าถูกถามเนี่ยเปิดเผยเยอะๆความไม่ดีตัวเองความดีของตนเองอย่าเปิดเผยถ้าไม่ถูกใครถามถ้าถูกถามพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียดนะเก็บไว้ว่างให้คนอื่นเข้าไปพูดนะแต่ความดีของผู้อื่นเนี่ยพูดไปได้เลยแม้ไม่ถูกใครถามแต่ถ้าเขาถามความดีคนอื่นบอกให้หมดนะไม่ต้องไปลดทอนไว้ ม่เดี๋ยวไอ้นี่มันแซงหน้าเราเนีกดความดีมันไว้ก่อนไม่มีบอกเถิดนะให้ทราบถือว่าคนคนนี้เป็นสัตว์ปรุษคนดีเข้าใจไหมก็เป็นวจีกรรมโคดเหมือนกันแต่ผลนั้นต่างกันไงผลของการที่ ยมโกหกแล้วไม่กระทบคนอื่นเนี่ยใช่ไหมอ,อากุศลก็เกิดขึ้นน้อยกว่าถ้ามันกระทบมากอากุศลก็เกิดมากแต่ผลจากตัวเองเนี่ยก็คือวจีกรรมคดใช่ไหมไม่ไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพร้อยๆเป็นเท็จเปล่าๆล่านี่ลักษณะของการโกหกนะนั้นเราต้องฝึกฝึกแล้วเราจะรู้จักวิธีการใช้คําพูดที่ไม่โกหกด้วยและไม่เกิดการกระทบกระตั้งด้วยนะ ไม่งั้นปัญญามันจะไม่เกิดเนี่ยถ้ายมคิดว่าชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยการโกหกเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแย่เลยจบเลยยมจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้ในโลกนี้ทุกคนถ้าโกหกเป็นพื้นฐานกลายเป็นต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันนะไอ้คนนี้คุยกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าทําธุรกิจกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าเนี่ยนะมันน่าจะจ่ายเงินมันจะจ่ายเงินเราวันนี้ไหมนเนี่ยใช่อไหมยมจะระแวงจะทำอะไรเดือดร้อนไปหมดหลนะนะอืม เนได้ยยมได้โสดาบันแค่ศินห้าบริบูรณ์ผุุ้ชนเราโคตรคารวะเนี่ยเป็นโสดาบันได้ขอให้มีศินห้าบริบูรณ์นะและมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นโสดาบันแล้วดังนั้นโยมจะวัด ว่าใครเป็นโสตบัญยมเอาตัวนี้ไปอ่านก่อนห้นาสิบี่นยะที่พระเจ้าจัดไว้ไม่เคยบอกว่ามีครอบครัวไม่ได้มีได้นะนางวิสาขาเป็นโสตบัญมีลูกเต็มเลยยังเป็นโสดาบันไม่ได้บวชด,ด้วยเห็นไหมอยู่ที่ตัวคุณธรรมคุณธรรมเพียงพอไหมล่ะยังบูชาไฟบูชาดวงจัน์ดวงอาทิตย์ดูหมอดูเลิกดูยามใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไปเนี่ย ปุพันตานุทิฏฐิปลันตานุทิฏฐิความเห็นตารบขันเบื้องต้นเบื้องปลายยังอยากยังอยากรู้อยู่เห็นนะโสดาบันเลิกอยากแล้วตรงนี้นะอดีตที่ผ่านมาก็ตามอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ตามก็ล้วนแต่ขันห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขันห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นอยู่จะไปสนใจอะไรกับขันห้าที่ล่วงไปแล้วและที่ยังมาไม่ถึงโซดาบันจะจืดกับเรื่องพวกนี้หมดแล้วเห็นนะเนี่ยโยมอ่านดูนี่มีข้อมูลหมดเลย นะนะโสดาบัน yeah, yeah. <c oughs> ดังนั้นเวลาเราประเมินเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองไงต้องกลับไปดูคำพระศาสดาศาสดาบอกละเอียดมากแต่ก่อนเราเคยคิดว่าผู้เจ้าคงจะบอกหลักการคร่าวๆหลวมๆไว้แต่โอ้โหพูเจ้าลงละเอียดหมดยิบเลยนะทุกเรื่องมีคำตอบหมดความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยพู้เจ้าตอบไว้หมดแล้ว มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้จ่าบอกคิดไม่เกิน62แบบบัญญัติทิฏฐิ62มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ดังนั้นผู้ช่าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้วใครจะไปคิดแปลกแบบไหนก็ตามจะวนอยู่ในทิฏฐิ62ทั้งสิ้นนะการถือศินห้าอย่างมั่นคงแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรกับบุคคลคนนั้นบุคคลคนนั้นจะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติ อันเป็นไปเพื่อการพ้นจากอบายทุกติวินิบาตนรกพระองค์จึงบัญญัติตัวสินห้าว่าภายเวรห้าประการถ้าไม่ได้กระทําตรงนี้ให้ดีคนนั้นจะไปสู่นรกกัมนนเรชานหรือเปรติสัยวิบากอย่างเบาของผู้ทําปานาติบาทย่อมเป็นไปเพื่ออายุสัน้นวิบากอย่างเบาของผู้ทําอธินนาทานคือลักขโมยย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะ วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ที่ทำกาเมสุมิชาจารย่อมเป็นไปเพื่อการก่อเวรด้วยศัตรูวิบากอย่างเบาของผู้ที่โกหกมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์นะย่อมถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงถูกเขาใส่ร้ายป้ายสีนะวิบากอย่างเบาของผู้ดื่มสุราเมล e ัยของผู้เป็นมนุษย์ที่เบาวกว่าวิบากอย่างอื่นคือเป็นไปเพื่อวิปลาดนะความเป็นบ้า แต่ถ้ายัางหนักเหมือนกันหมดคือน,กนรกในเดชานเปรวิสัยนั้นสินห้ามีประโยชน์เป็นปกติที่เราทั้งหลายควรจะกระทําให้ได้เป็นปกติเพราะถ้าใครทําไม่ได้เนี่ยอบายเป็นที่หวังได้นะทำยังไงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เหรอไม่แน่ไม่แน่ ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสังสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริบุคคลได้ด้วยผู้เจ้าตัดไว้กับพระนริบุคคลสิบจำพวกในโลกนะดังนั้นการทำสมาธิมีนิสงมากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่าโยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสังสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มากนะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เองเข้าใจไหม มันจะเกือ้อกูลกันไปเกือ้อกูลกันมานะถ้าถ้าสินห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้โยมไม่ต้องรอนะเรากําหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องสินอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไงมนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศินสมาธิปัญญาหรือปัญญาศินสมาธิก่อนก็ได้หรือสมถากับวิปัสสนา มักมีองศาตเนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อนนะสองข้อแรกเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศินสามข้อท้ายเป็นสมาธิส่วนมักแปดพอพูดย่อเหลือสามจะพูดสินมาก่อนศินสมาธิปัญญามักแปดพูดเหลือสองจะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญาอะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมสินทําปัญญาทาสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐานถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อนตามด้วยสมาธิและปัญญาแต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไรสัมมาการมันตศีลห้าศีลห้าสามข้อแรกเอาแล้วอีกสองข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาสามข้อแรกก่อนดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทําตรงนั้นก่อนเข้าใจไหมอา่อาออ อืมอ๋ออ๋ออ่ฮะอะลดได้ได้การตีสุนัขคงไม่บาปขนาดนั้นนะอ่าฮะกังวลไปเองไงคือไปคิดปรุงแต่งเองว่ามันเป็นบาปหนักทั้งที่ไม่หนักแต่พอไปคิดให้เป็นทุกข์ก็เลยได้ไปอบายเหมือนกันนะเพราะจิตเราไปสร้างทุกข์เองพ้นได้ ใช่ใช่ศีลส,สมาธิปัญญาแก้กรรมได้ทุกชนิดนะพ้นจากกรรมได้หมดมในชีวิตประจำวันรักษาศีลห้าครบแล้วทำไมต้องบวชด,ด้วยล่ะเป็นคนดีแล้วทำไมต้องบวชด,ด้วยตอนนี้รักษาศีลห้าครบเนี่ยจิตยังฟุ้งซ่านอยู่ไหม ถ้ายังไม่ทําสมาธิยังหลุดไปอบายได้นะเพราะยังฟุ้งซ่านอยู่จะมีปริพาชกคนหนึ่งนะ่ยที่เห็นคนรักษาสินห้าแล้วไปเกิดในอบายนะผิดสินห้าไปเกิดในสวรรค์เข้ามาถามผู้เจ้าว่าที่เขาเห็นจริงไหมผู้เจ้าไม่ตอบเขาเดินหลีกไปพระนนถามว่าพอรับฟังไดไหมผู้เจ้ารับฟังได้ทําไ,ทไมจึงเป็นเช่นนั้นผู้เจ้าจึงตรัดบุคคลสิบจำพวกในโลกบางคนทุศินแต่มีการสั่งสมสุตตานะ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในธรรมตถาคตนั่งสมาธิคนนนิพ้นอบายได้นะทั้งที่ทุศินแต่บางคนสินดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยทำสมาธิไปอบายได้นี่มันมีอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะดังนั้นสินห้าอย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องประกันโสดาบันสินห้าต้องบวกกับโสตาปรยังคศสี่สองอันถึงจะเป็นโสดาบันเห็นไ,ไหมเช่น การทำสมาธิรู้ได้ไงว่าถูกต้องก็ต้องเป็นคำตถาคตอย่างถ้ายมนั่งสมาธิจะต้องทำอย่างไรพระองค์ให้เจริญอานาปานาสติบอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเห็นไหมรู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกยาวรู้สั้นรู้นี่ไม่ต้องบังคับมันปล่อยเป็นธรรมชาติมีคําบริกรรมอะไรไหมไม่มีไม่มีอย่าไปเติมพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคําบริกรรมนี่เป็นประเด็นใหญ่อีกอันหนึ่งเห็นไนหะทั้งชีวิตโยมจะไม่เคยเจอพระสูตรที่พระเจ้าสอนอาสาลิบุตรนั่งท่องอันนี้คํานี้ไปนะไม่มีนี่อนาปาณสิล้วนๆเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราทําหนังสือมาให้เนี่ยอนาปานสิเนี่ยโยมทั้งชีวิตผู้เจ้าตัดแค่นี้32มสระสูตรนะครบหมดแล้วโยมอยากเจริญอานาปานสติเดินตามนี้เป๊ะจบเลยนะทำสมาธิแค่นี้อา้าใจไหมถูกต้องนะเท่านี้ก็พอ ถูกต้องเห็นจิตของตัวเองแค่นั้นเองว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปไหนจิตไปรู้อะไรระบบการทํางานของธรรมชาตินี่เป็นอย่างไรนี่โสดาบันจะเห็นตรงนี้เฝ้าสังเกตตัวเองความเป็นตัวเองเนี่ยคืออะไรบ้างนะ่จะรู้จักหมดโสดาบันจะรู้จักขันห้าไงรูปกายเราเวทนาคือสุขทุกข์เฉยเฉยสัญญาความจําได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งจะรู้จักและจะรู้ว่าธรรมชาติ5ตัวนี้ทํางานกันยังไงคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันทั้งสี่ ย่างจิตเราเนี่ยอยู่กับรูปกายลมหายใจสักพักเดี๋ยวหลุดไปคิดอดีตหลุดไปคิดอนาคตหลุดไปรู้สึกสุขทุกข์จะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้นี่เป็นอาสาธาานาญาญญาณของโสดาบันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้า้าเห็นตรงนี้และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทา,านจากขันธ์ทั้งห้าได้นี่แหละประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตาย การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจำเป็นต้องหลับตาไหมผู้เจ้าไม่ได้ไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการเจริญสมาธินั้นจะทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากการที่ตาลำบ,บากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบนะแต่ตาไม่ลำบากผู้เจ้าปกติสอนอย่างไรให้พิสูจน์เป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงตำ่ำยอมมองตำ่ำตาจะสบายแค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิดนะ แต่มองต่ำก็สบายเดินได้พู้ะเจ้าพเจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่งยืนเดินนั่งนอนแล้วเข้าชาญนหนึ่งสองสามสี่สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์นั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิ ที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์นะ,ะที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิชานหนะึ่งสองสามสี่นาทีนั้นเห็นไนหะดังนั้นเดินก็เข้าชานหนึ่งสองสามสี่ได้ยืนนอนนั่งได้หมดดังพระสูตรนี้นะอืมนะฮะ อือฮะอือฮอ,อ,อือไม่มีสาระอะไรนั่งสมาธิเห็นดอกปัวสีทองมีประตูอยู่ข้างในหละไม่มีสาระเห็นได้จีปาถะโยมเอาอริส,สัตีไปจับสิ่งที่เห็นนั้นเกิดไหมเกิดดับไปหรือยังดับไปแล้วเกิดดับไม่ใช่ของจริงนะดังนั้นโยมไปดูที่ฐิท,ที่พระสูตรที่พระเจ้าบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง มันไม่สามารถบอกได้ว่าสีสันวันณะอะไรยาวเล็กสั้นใหญ่ไม่มีมิติดังนั้นถ้าเป็นนิพพานโยมไม่สามารถบอกอะไรได้มันเป็นสุญญตาคือความว่างเหมือนอากาศเนี่ยจะบอกว่ามันยาวสั้นองอากาศมันสวยไม่สวยอากาศสวยไม่สวยเป็นอย่างนี้มันบอกไม่ได้อย่างเนี้นะอ่า uh huh. ถ้าไม่มีคำบริกรรม,มหรอจะฟุ้งซ่านง่ายเหรออก็สัจจะความจริงไม่งั้นเราจะเห็นสัจจะความจริงอย่างไรแล้วเวลามีคำบริกรรมยังกับว่าเราไม่ฟุง้งฟุ้งเหมือนกันนะยุ คนที่เก่งที่สุดคือพระพุทธเจ้าถ้าสิ่งนั้นดีพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วพระพุทธเจ้าสัพพัญญูนั้นะรู้เป็นพันพนหมืนม่นๆแสนๆปีแล้วสั่งห้ามใครบัญญัติอะไรทั้งสิน้นใครจะประเสริฐใครจะเป็นสัพพัญญูถ้าพระพุทธเจ้านะไม่มีอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็พูดผิดสิใช่ไหมถ้าบัญญัติใหม่ได้เราคัดง้างคาศาสดาได้เลยพระตถาคตพูดไม่จริงยุคนี้แต่งใหม่ได้ยุคพองดีนะทำรบกรรมดีเราขัดกับศาสดาตัวเองทันทีทั้งที่พระเจ้าห้ามแตะเลย เห็นนะเนี่ยเพราะนั้นผู้เจ้าต้องมาอันดับหนึ่งโยมอาจารย์เราต้องมาอันดับรองใช่ไหมอาามาม่าใช่มไ, <c oughs> ไม่ตัวช่วยต้องเป็นตัวช่วยจากพุทธวจนะจากคำตถาคตด้วยกันเองเช่นจเจริญอาณาปานสิแล้วแหมมันยังไม่ค่อยดีจะทำยังไงผู้เจ้าบอกทำที่เกื้อกูลต่อาการจเจริญอาณาปานสิเช่น อย่าคุยมากอย่านอนมากอยาก่าคลุกคลีกันมากเป็นผู้มีอาหารน้อยนะสังสมสุดตาให้มากคืออยากกินมากกินพอดีการกินพอดีเป็นอย่างไรผู้เจ้าสอนอีกนะลงละเอียดไปอีกนี่ตัวช่วยเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอ่าเห็นนะบอกละเอียดละออยิบเลยอยู่ที่โยมเนี่ยรู้พระสูตรผู้เจ้าเยอะไหมถ้าโยมรู้เยอะโยมจะมีตัวช่วยเยอะเข้าใจไหมอ่า ลูกประคำะคนจีนใช้ลูกประคำช่วยมันจะมันจะหลุดออกจากกายวาจาจิตผู้เจ้าไม่เคยอาศัยอุปกรณ์อะไรนอกกายวาจาจิตเลยใช่ไหมมันจะเป็นกัลยาณวัตรใหม่ที่คนรุ่นหลังไปบัญญัติขึ้นนะอือหืออ่า ือมหายานเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนะไงเขาถือคําสาวกซึ่งคําสาวกพระเจ้าตรัสไปแล้วว่าสุดตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกากรอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตไปจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเร,าเรียนอย่าไปฟังอย่าไปเรียนอย่าไปศึกษา พระองค์กำชับไว้เลยเห็นนะเราจะได้กัลยาณวัตรใหม่ๆเข้าไปอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะทำไมเขาไม่เจริญอานาปานสสิอย่างพระตถาคตบอกต้องฝึกไงต้องฝึกเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าโยมไปกราบพระพุทธเจ้า แล้วผู้เจ้าบอกว่าถ้าเธอจเจริญอนอาปาลูกประคำได้ไหมคะยมไปแยง้งผู้เจ้าใช่ไหมมันไม่ใช่ฐานะนะใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยอ่าฮะอออ่อ๋อ อ่านั่นแหละสิ่งที่ส่งผลจริงๆคือกรรมทางกายวาจาจิตของเราที่ได้ทำไม่ใช่ตัวช่วยตรงนั้นนี่คือความเข้าใจผิดใช่นะมันทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดค่อยเขวไปจากหลักกรรมที่าศาสดาบรรัญญัติทันทีเลยเนหะ็นไหม ดังนั้นเวลาใครบัญญัติอะไรขึ้นใหม่มันจะขัดหลักการของผู้เจ้าหมดไงนะเนี่ยมีผลดีบ้างไหมผลผลเสียเนี่ยมหาศาลคือมันจะทำให้ศาสนาเสื่อมนะเหตุแห่งศาสนาเสื่อมจะมีสี่อย่างหนึ่งจดจำบทพันธนาการมาผิดความหมายผิดอธิบายผิดนี่เลย และถ่ายทอดกันผิดในข้อที่3ส่วนข้อที่2อเนี่ยภิกษุว่ายากสอนยากส่วนข้อที่4พเนี่ยภิกษุที่บวชนานเนี่ยนำผิดเป็นเทระผู้ใหญ่แล้วนำพาไปผิดนี่คือมูลเหตุของศาสนาเสื่อมเพวัะน,นั้นแต่ละคนจะขอเติมนิดไม่ได้เหรอนนิดนึงนะทุกคนขออย่างละนิดทั้งนั้นนะโยม2องพันกว่าปีะโยมเป็นร้อยความเห็นญี่ปุ่น200กว่านิกายจีนก็ไม่รู้กี่นิกายเต็ไมไปหมดเลยเห็นนะนี่แหละ มันจึงเกิดสา,สายเกิดนิกายเวลาย,ยงคุยธรรมะกันเธอสายไหนฉันสายนี้เธออันนี้งงไปหมดเห็นะหก็ขอคนละนิดทั้งนั้นน่ะเนี่ยไอ้พ่อตรงนี้แหละอถึงว่าเราต้องยอมผู้เจ้าคนเดียวไงว่าพราะองค์เนี่ยคือสัพพัญญูได้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราทําได้การที่จิตฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเนี่ยมันดีแล้วเพราะอะไรเพราะเราจะได้เห็นสัจจะความจริงเยอะนะจิตผู้เจ้าก็ฟุ้งเหมือนกันเราไปนั่งลาคาญแต่ผู้เจ้าบัญญัติออกมาได้ตรงเยอะเวลาฟุง้งฟุ้งไปในอะไรเพราะพระองค์บัญญัติเลยมันจะหลุดไปในรูกเวทนาสัญญาสังขารบัญญัติออกมามันจะวนไปในสี่ขันเห็นไหมท่านใช้ปัญญาและขณะที่จิตมันฟุ้งเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติอะไรได้พระองค์บอกว่าจิตไม่เที่ยงมันจะแปรเปลี่ยนตลอดเห็นไหม พระองค์จึงบัญญัติว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมเป็นมุมปัญญาทั้งนั้นแล้วเวลามันเคลื่อนไปเนี่ยนะมันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนะเวลายมดึงกลับมาสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนั่นน่ะพระองค์บอกว่าคนนั้นจะกําหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้เห็นนะใช่แล้วมันฟุ้งไปในอะไรแล้วรีบลักความเพลินเอากลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ลมหายใจคือลมหายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหลักๆเนี่ยพรเจ้าใช้กายยคตาสติลมก็เป็นกายเป็นกายยคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวรีบทเดินยมกลมก็เป็นกายยคตาสติพีิณาความไม่งามของกายก็เป็นกายยคตาสตินี่มีเยอะทุกต้องถูกต้อง,องแค่นะั้นไม่ไม่ต้องวางไปได้เลยนะ แล้วไม่ต้องมีคำพูดอะไรแล้วไม่ต้องไปยกย่องย่างอะไรนี่พเจ้าไม่เคยใช่เดินปกตินะ่าเดินปกติธรรมดานี่ได้หมดนะไม่ต้องไม่ตองนั่นมานั่งคิดกันเองทีหลังนะพเจ้าบัญญัติการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเหยียดแขนยิบบัตรจีวรสังกติดื่มเคี้ยวลิ้มการหลับการตื่น การนั่งการน,นอนการพูดการน,นิ่งรู้ตัวหมดนะอิริยบถปกตินะถูกต้องการที่ทำสมาธิเพื่อไม่ให้จิตมันสอดสายไปที่โน้นที่นี่เนี่ยเป็นกองกุศลอย่างยิ่งผู้เจ้าบอกว่ากุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคืออะไรคือสติปัฏฐานสี่ ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เราเกล่าวไม่เป็นการกล่าวถูกเราได้คําไม่จริงนะเนี่ยคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีคือสติปัฏฐานสีกองกุศลที่แท้จริงดังนั้นสติปัฏฐานสีเนี่ยนะพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติดังนั้นการที่โยมมารู้ลมหายใจเขาออกคือสุดยอดกองกุศลแล้วหลุดพ้นได้นะไม่ต้องไปวิ่งหากุศลอะไรมากกว่านี้อีกแล้วถูกต้อง นะอ่าใช่เรียกว่าสมถะหรือสงบหรือสำรวมอินทรีย์นะแต่ขณะเดียวกันเวลาจิตเคลื่อนปั๊บโยมต้องเห็นการเคลื่อนเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าจิตเกิดดับนะดังนั้นถ้าโยมเป็นสมถะเฉยๆนะจะไม่บรรลุเป็นอริบุคคลสมถะต้องบวกวิปัสสนาคือเห็นเกิดดับนะ ถ้ายมทำสมาธิอย่างเดียวผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรกแต่ถ้ายมทำสมาธิบวกเห็นเกิดดับเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริบุคคลและจะปรินิพันในภพนั้นม,มีอธิบายไว้หมดเลยนั่นถูกต้องดังนั้นเวลาจิตยมฟ้ง่ารน,นั่นแหละเกิดดับมันเห็นแล้วคือปัญญาเลย ต้องเข้าไปเห็นโอ้มันไม่เที่ยงเนอะมันแปรเปลี่ยนมันเกิดมันดับโอ้สุดยอดเลยอือฮึอือฮึอือฮึได้อยู่กับการเดินถูกต้องใช่ ได้รู้การเคลื่อนไหวรีบทนะ,ะทุกขณะหมุนแขนใช่ถูกต้องสมาธิการภาวนาเป็นการกระทําในใจใจอยู่กับกายจะอยู่ถ้ายืนเดินนั่งนอนได้หมดขอให้ใจอยู่ตรงนี้ใช่กายยกษตาสตีผู้เจ้าเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิตเอาจิตมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักคือกายนะอื เห็นไหมพอยมรู้คําศาสดาเนี่ยเรื่องการภาวนาง่ายนะผู้ช้าสอนเนี่ยง่ายพื้นๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะอย่างว่าไงนะการหลุดพ้นต้องอาศัยปัญญาไหมใช้อาศัยทั้งศีลสมาธิปัญญานะ ได้หลุดพ้นได้ไ,ญญได้ได้เพราะขณะที่มีสมาธิสินครบบรรบรณ์ในตัว,ถ,วญญถ้ามีปัญญาอย่างเดียวเป็นปัญญาที่เห็นอริสัตสีไหมถ้าใช่หลุดพ้นได้เพราะขณะที่เขาเห็นอริสัต์คือการเกิดการดับชื่อว่าตรงนั้นเป็นสัมมาสมาธิแล้วเข้าใจไหมสมาธิจึงแฝงอยู่ในปัญญาด้วย ดังนั้นขณะที่ใครก็ตามเห็นจิตของตนเองเนี่ยมีการเกิดดับแปลเปลี่ยนเนี่ยตรงนั้นผู้เจ้าเรียกสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนะ <c oughs> ปัญญาปัญญาทำให้หลุดพ้นขณะที่มีปัญญามรทุกองคเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันตรงนั้นนะดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อาศัยมรรคใดมรรคหนึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกันขณะจิตเดียว เช่นยมคอยทิ้งอกุศลผู้ญ้าบอกขณะนั้นเธอได้สมาธิตฐิด้วยความเห็นถูกแล้วที่มาทิ้งอกุศลได้สองมักสองตัวละความเพียรที่เธอมาทิ้งอกุศลเป็นสัมมาวายามะได้อีกตัวละสติที่มาคอยแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเป็นสัมมาสติและความตั้งใจมั่นที่ตั้งลงที่จิตเพื่อคอยสังเกตกุศลอกุศลเป็นสัมมาสมาธิมักถูกกระทําขึ้นมาห้าองค์พร้อมกันเลยเห็นไหมนี่คือแง่มุม